สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาตามดูพัฒนาการการเจริญเติบโตดอกของเงาะกับดอกของลิ้นจี่นะครับ สำหรับเงาะต้นนี้ก็เป็นการติดดอก ปีที่2ปีที่แล้วก็ติดมา2ช่อ ก็ได้กินอยู่2ลูกนะครับ ช่อละลูก ปีนี้ก็ถือว่า ติดเยอะกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ครับมีช่อดอก ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปีที่แล้ว นะครับ มีเกือบทุกยอดนะครับ ยอดด้านบนก็เป็นยอดที่ใหญ่นะครับ ยอดที่ใหญ่ พอสมควร นะครับ ก็น่าจะเป็นช่อดอกที่มีความสมบูรณ์ ขึ้นมานะครับขึ้นมากว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดินดูช่อดอก เนี่ย นี่ครับ สำหรับกิ่งนี้ก็มีอยู่เนี่ย ตรงนั้นก็มีทั้งใบมีทั้งช่อดอก อันนี้ก็ไม่มีเนาะมีแต่ยอด อันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ ปีที่แล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับเนี่ย ติดช่อดอกเนี่ยได้กินนะครับได้กิน ปีนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับ <laughs> ก็มาลุ้นกันว่า จะได้กินกี่ลูกนะครับ ผมคิดว่าได้กินนะครับเพราะว่า เขาติดดอกหลายกิ่งเนาะ นะครับหลายกิ่ง นี่ครับ เนี่ย มีหลายกิ่งให้เห็นนะครับ นี่ครับ อันนั้นก็มี เนี่ยพวกนี้นะครับพวกนี้ เนี่ยอันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อย เนี่ย ก็มีการโชยน้ำนะครับโชยน้ำตามปกติ เพื่อเป็นการเลี้ยงดอกนะครับ สำหรับปุ๋ยที่ใส่ ก็ ตั้งแต่ตอนที่สะสมอาหารมาเนาะ ผมใส่ให้ทุเรียนก็เป็น8 24นะครับ8 24 24ใส่ไปแค่ครั้งเดียวนะครับ ต่อมาก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด8 24 24ก็ใส่ตอนที่ สะสมอาหารก็คือ ตอนที่ สร้างต้นนะครับฟื้นฟูต้นก็คือเป็น12 33เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนาะ ที่ใส่ให้บำรุงต้นนะครับ ทำให้ต้นเขานี่ มีใบออกมาเนาะ จากนั้นก็เป็นการ กักน้ำเหมือนกันนะครับทำเหมือนทุเรียน ก็ติดดอกให้เห็นนะครับ เนี่ยมีดอก ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคเลย นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดู ผลอ่อนของลิ้นจี่นะครับ จะเป็นยังไงลิ้นจี่ที่ผมนำกิ่งตอนมาจากเพื่อนเนาะมาปลูกนะครับ ตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเงาะอีกต้นหนึ่งนะครับเงาะที่ผมทำคลิปไปคลิปก่อน เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มียอดที่ออกมา สวยเลยนะครับ ก็ทำคลิปเกี่ยวกับการนำฟางข้าวมาคลุม ที่ผิวหน้าดิน เพื่อเป็นการรักษาความชุ่มชื้นนะครับ ให้กับผิวหน้าดิน เราจะได้ ประหยัดน้ำนะครับเรารดน้ำครั้งหนึ่ง มันก็คุ้มไปได้หลายวันนะครับ อย่างน้อยก็ 2-3 วันนะครับรดเปียกๆเพราะว่าฟางข้าวมันจะเก็บความชุ่มนะครับ เนี่ยเป็นเงาะ ก็เป็นเงาะโรงเรียนซื้อมาจากอุทยาน การเกษตรมข.ปีที่แล้วนะครับ ผมมาปลูก ปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งต้นนี้ เป็นเงาะโรงเรียนเนาะ มาดู ดอกของลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่จักรพรรดิเนาะสายพันธุ์จักรพรรดิ อันนี้ก็เริ่มเป็นผลอ่อนเนาะผลอ่อนแล้วนะครับเนี่ย ก็ถือว่าติดมาเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ต้องรอดูนะครับว่า จะติดช่อละกี่ลูกนะครับ อันนี้ยังเป็นช่อเล็กอยู่ ยังเป็นลูกเล็กอยู่นะครับ อีกหน่อยก็อาจจะมีการหลุดร่วงเนาะ มันจะไม่ได้ทุกลูกหรอกนะครับเนี่ย ปีที่แล้วได้กิน หลายลูกนะครับ ได้กินพอสมควร ก็จะมี ผึ้งนะครับ ผึ้งมาทำรังในสวน ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตอนดอกบานเนี่ยผึ้งจะมาตอมเยอะเลยนะครับ ผึ้งมันจะมาตอมผสมเกสรให้นะครับเนี่ย เป็นลิ้นจี่ปีนี้ ออกดอกค่อนข้างที่จะดี เป็นช่อดอกที่ยาว ก็อาจจะมีไม่เต็มต้นนะครับ ข้างบนจะมีแต่ใบ มันจะมีดอกรอบๆนี่ครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวผมเดินดูตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมีดอก เนี่ยครับติดผลอ่อนนะครับ เล็กๆนี่ใช่หมดนะครับ เนี่ยติดผลอ่อนเนาะ นี่ครับ เนี่ยข้างบนใช่หมดเลยนะครับ เนี่ย มีให้เห็นนะครับ มีให้เห็น ปีนี้น่าจะได้กินหลายลูกเนาะได้กินกว่า เยอะกว่าปีที่แล้ว ก็มีการโชยน้ำเลี้ยงดอกเลี้ยงผลอ่อนเหมือนกันนะครับโชยน้ำให้มีความชุ่มไม่ให้ดินแห้งนะครับ เป็น ลิ้นจี่สายพันธุ์จักรพรรดิ ปีนี้ก็ ในเรื่องของ อินทผลัมนะครับ ผมเดินไปดูก็ มีจั่นเนาะจั่นซึ่งเป็นจั่นตัวผู้นะครับ ออกมา2ต้น แต่จั่นตัวเมียเนี่ยต้นตัวเมียไม่ออกเลยนะครับ ต้นตัวผู้เนี่ยบานแล้ว ปีนี้ก็ไม่น่าจะได้ผสมนะครับ มันก็เป็นการปลูกที่ผมปลูกไว้เป็นแนวกันลมให้กับทุเรียนฝั่งนู้นนะครับ ก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับ กับอินทผลัม เพราะว่าผมทำต้นไม้หลายหลายต้นเนาะหลายอย่างมีทั้งมะไฟ มังคุดทุเรียนนะครับ เงาะนะครับ มะปรางมะยงชิดนะครับ มีละมุดมีเยอะนะครับลำไยปีนี้ก็ออกดอกมาเยอะเลยนะครับ ลำไยปีนี้ก็น่าจะได้กินเยอะนะครับ ออกดอกมาเต็มต้นเลยนะครับ ปีนี้ ผลไม้ออกดอก ดีนะครับ มะม่วงก็ โน่นครับมะม่วงนี่ดกมากนะครับต้นนั้นที่ผมทำคลิปไปนะครับ เนี่ยกิ่งนี่ตอนนี้ลูกโตเร็วเหมือนกันนะครับ โตแล้วนะครับเดี๋ยววันหน้าผมจะพาไปดูนะครับ ที่ผม ได้พ่นเนาะเกี่ยวกับ อาหารเสริมให้นะครับ แล้วก็มีการใส่ปุ๋ยทางดิน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ